9 นิ้ว 9 นิ้ว 9 นิ้ว หน้าจอเอาไท
เพื่อรถเอาผาดและเวลไฟ
ขนาดใหญ่ 9 นิ้ว
Why does it feel so good?
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งลูกค้าคนสำคัญของเรานะคะ ซึ่งเรื่องราวที่ตี้ได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเครื่องเสียงติดรถยนต์ แต่เป็นเรื่องราวประวัติชีวิตของคุณลูกค้าท่านหนึ่ง ซึ่งตี้เชื่อว่าหลังจากที่คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ
ผมสุวิทย์ เสวตดิเรกกุลครับผม เด็กๆเลยก็ถ้าเอาเป็นแบบวัยตอนแว้นๆเลยก็เริ่มจากปวช 5 ปี นะครับแล้วก็มาที่ปวสอีก3โรงเรียน นะนั่นคือชีวิตตอนที่ แว้นๆอยู่เกเรนะเขาให้ไปเรียนก็ไม่เคยเข้าเรียนคิดเอาถ้าคนเราเนี่ยปวชเนี่ยเขาจบ3ปีแต่ผมจบ5ปีเนี่ย คือมันก็คงเดาออกว่ามันชีวิตมันคง ไม่ได้เรียนหนังสือเลย คือไปที่โรงเรียนปุ๊บก็โดดออกนอกโรงเรียนโดดกำแพงมั่งอะไรมั่งตามที่เห็นทั่วไป ชีวิตมันเริ่มผันแปร เริ่มมีการผันแปรคือพ่อแม่ เริ่มไม่มีตังค์มีทางเดียวถึงเมื่อไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนเพื่อนๆเขาเราก็ต้องไปทำงาน แล้วก็เริ่มจากการทำงาน เริ่มจากการไปสมัครงานจากที่เราเรียนรู้มาเราเมื่อเราเรียนการตลาด จบการตลาดปวชมาเราก็ ไปสมัครงานด้านเกี่ยวกับการขายงานตัวนั้นก็คือเป็นช่วงฟองสบู่แตกเริ่มปี 40 การสมัครงานหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยค่อนข้างจะลำบากมาก ผมไปสมัครถึง55ที่ แต่ละที่ทั้งหมดไม่ได้รับเลย คือไม่รับผมเข้าทำงานหนังสือเขาเคยบอกเรา หนังสือการขายเล่มหนึ่งเลยทุกคนน่าจะเรียนรู้ถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยงาน Direct Sale เป็นการเริ่มต้นของการขายทั้งหมดคือเราวุฒิปวปวชเนี่ย เราไม่มีอะไรเรามีแค่ใบปวช ประสบการณ์ไม่มีอะไรก็ไม่มีถามว่าใครจะมาเสี่ยงกับเราเราก็เลยต้อง ไปเข้า Direct Sale เพื่อไปเริ่มต้นจุดงานเริ่มต้นนับหนึ่งก็คือเราทำงานกับคนไต้หวัน บริษัทเล็กๆขายน้ำหอมปรับอากาศที่เป็นอัตโนมัติที่15 นาทีเป้าหมายของการขายก็คืออะไร ก็คืออะไรได้ที่เป็นห้องแอร์นึกเองเพราะเขาไม่ให้ choice มา คือเราต้องนึก choice เองเราก็นึกทั้งหมดอะไรที่เป็นห้องแอร์ทั้งหมดหนึ่งและกลางวันมีอะไรโต๊ะสนุกห้องอาหารร้านตัดผมแล้วเดินเข้าไปเนี่ย สวัสดีครับ ผู้จัดการอยู่ไหมครับไม่อยู่นะรอแป๊บนึงไม่ว่างได้ครับเดี๋ยวผมรอครับ ลูกค้าก็เดินผ่านไปมาแล้วก็ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียวยิ้ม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 ไปไม่คิดอะไรเลยคิดแต่ว่าเราจะต้องขายให้ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเองด้อยหรือต่ำต้อยนะเพราะว่ามันเป็นอาชีพ เราคิดว่าเรายิ้มอย่างเดียว ก็จบคือเจอจนชิน หนึ่งเลยคือเราได้อะไรมาต้องถามก่อนว่าจะเป็นเล็กเซลเดี๋ยวได้อะไรมา นี่ไงได้ยิ้มไง ยิ้มง่าย ไม่คิดเยอะ เป้าหมายเราคือขาย ก็คือขาย เรายิ้มอย่างเดียวเอาง่ายๆถึงผมเนี่ยขับรถคันนี้ ถ้าเป็นใครเนี่ยหรือก็ตามแต่เนี่ยเมื่อขับรถคันนี้ปุ๊บเนี่ย จะแซงใครหรือจะขับรถใครก็ตามแต่เนี่ยคนนั้นเนี่ยจะต้องให้เราแซงหรือให้เราไปหน้าแต่ผมไม่ครับผมจะออกซอยเนี่ยคนนั้นเข้ามาเนี่ยผมลดกระจกลงผมขอ ผมยกมือขอทางเขาผมไม่เคยถือว่าตัวเองคือขับรถราคาแพงๆและจะต้องยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นไม่เคย ตรงนี้แหละที่เขาฝึกผมมา ในเล็กเซลคือยิ้ม นิ่งไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดอะไรเลย จุดเปลี่ยนครับของผมเหรอ จากเด็กที่ เกเรหรือแว้นหรือภาษาไทยประมาณนี้เขาเรียกว่าแว้นขับนอนเลยนอน อย่างนั้นเลยทุกวันศุกร์เสาร์เนี่ยเจอแน่นอนผมมันก็ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่ามัน บ้านเนี่ยจะโดนยึดบ้านที่เราอยู่เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ทั้งหมดอยู่กันมาหลายสิบปีมาก เมื่อถึงคราวที่แบงค์จะมายึด และพี่ชายคนหนึ่งคนโตเขาพยายามเก็บ รวบรวมเงินทำงาน อาชีพเขาคืออะไร อาชีพพี่ชายผมเนี่ยต่อทะเบียนรถ คันหนึ่งกำไร20 บาท เขาเสียชีวิตไปโดย18 ล้อทับเงินที่เขาเก็บมาเนี่ยมันโผล่มา จำนวนเงิน 500,000 บาทคนเราเก็บ20 บาทเนี่ยกี่คันนะจะได้ 500,000 บาทแต่ต้องกินต้องใช้ด้วยนะนี่คือพี่ชายผมคนนี้ เมื่อเขาเสียชีวิตไปนั่นคือเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบแล้วผมทำอะไรอยู่ เราก็เป็นลูกคนหนึ่งที่เราต้อง เอาบ้านคืนหรือเปล่า นั่นคือจุดไฟที่มันแบบจากที่มันแบบไม่เคยติดเลยจากที่มันไม่เคยอะไรเลย ไม่เคยคิดไม่เคยใช้ชีวิตไปวันๆมันเกิดขึ้นมา มันทำให้เราคือเปลี่ยนเลยก็คือ เป้าหมาย ทำไงก็ได้ เพื่อให้เขาไป สุคติที่ดีที่สุดก็คือ เราต้องเอาโฉนดที่ดินกลับมาวางให้เขา ต่อหน้า หลุมศพเขาต่อหน้าอะไรก็ตามแต่คือตั้งนั่นคือความตั้งใจเราตอนนั้นเลยคือทุกอย่างคือต้องทุ่มเททั้งหมด จุดที่เปลี่ยนค่อนข้างเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่สุด ของเรา ถ้าวันนี้ถามว่าผมประสบความสำเร็จไหม ผมบอกเลยนะว่าเต็มปากเลยนะไม่เคยผมไม่เคยประสบความสำเร็จ ผมยังต้องทำงานอยู่ คนประสบความสำเร็จมันตอบเลยนะว่าประสบความสำเร็จ ถ้าคือประสบความสำเร็จคือคำว่าจบ คนที่จบคือประสบความสำเร็จผมยังไม่จบ ชีวิตยังทำงานอยู่ผมคิดว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันยังไม่จบ ยังต้องทำงานอยู่ ยังทำไปเรื่อยๆถือว่าไม่ใช่เลยไม่ประสบความสำเร็จ ว่าคำนี้ยังใช้กับผมไม่ได้จริงๆถ้าจะใช้กับผมเหรอผมคิดว่าคำนี้นะใช้ผมตอนที่ผมตายแล้วนั่นแหละโดยที่ใช้ของผมเหรอผมว่าเรื่องมากไหมเหรอ มันน่าจะมากกว่านั้นอะมากกว่าคำว่าเรื่องมากทุกอย่างเนี่ยละเอียดผมออกแบบต้องละเอียดไหมมันต้องละเอียดอยู่แล้วถ้าใครบอกว่าคือการออกแบบคือความละเอียดละเอียดมากดีที่สุดไหมก็ต้องได้ดีที่สุดจะผิดพูดง่าย คือมันละเอียดจนจับผิดอะมันไม่ได้ละเอียดแบบว่าสร้างสรรค์ละเอียดจนจับผิดผมว่ามัน ละเอียดมากละเอียดจริง ผมรู้จัก Rocket Sound เนี่ยนานมาก ใครไปมอเตอร์โชว์ไม่รู้จักบ้าง มาอลังการงานสร้าง Rocket Sound ในความคิดผมนะตอนนั้นคือแพงเพราะเราไม่มีตังค์ว่าจะไปถามเขาไหมราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่กล้าถามได้เดินชื่นชมแล้วก็เดินออกไปวันวันหนึ่งที่ เรียกว่าตัวเอง มีรถที่ดีราคาแพงขึ้น ผมแต่งรถไปเยอะทำรถกระบะรถเก๋งนู่นนี่นะมาทุกอย่างทำมาทุกอย่าง เมื่อมาถึงคันรถคันละ8 ล้านในคันหนึ่งเนี่ยปอร์เช่ ถามเถอะรถคันซุปเปอร์ car คันแรกเอาซุปเปอร์ car ของยุโรปปอร์เช่เนี่ยคันหนึ่งเนี่ยความใฝ่ฝันของผู้ชายทุกคนเนี่ย คันละ8 ล้านไปแดงมาเลยปั้งใจเนี่ยเครื่องเสียงอยู่แล้ว จะต้องไว้ใจใครจุดกำเนิดมันกลับไปที่สมัยก่อนที่เราชื่นชมชอบ ในความคิดเขาหลายๆอย่างในสินค้าเขาหลายๆอย่างมันเยอะหมด ของ Rocket Sound ณวันหนึ่งเนี่ยผ่านมา10 กว่าปีเนี่ย เขาก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็ยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เราก็ เข้ามาเลยดุมๆในนั่นมีนี่นั่นนี่นั่น จบสุดเสร็จปุ๊บ ถามเถอะมีใครขับรถ ซุปเปอร์ car แล้วถอด front ออกมั่ง ผมนี่แหละครับ แล้วก็ซาวจัดได้ ถอด front ออกเลย ใส่ front ใหม่ซะไม่มีใครหรอกขับปอร์เช่แล้วถอด front ปอร์เช่ออกอ่ะมีผมนี่แหละทำได้แล้วคนที่ตอบโจทย์ผมได้คือ Rocket Sound ทำได้ด้วยไม่ใช่ว่าคือผมบ้านะเขาก็บ้ากันนะถามว่าทำได้ก็เอาสิจัดไปชุดเต็ม เบาะเบอร์นี่รถอะไรยางลงอะไรไม่มีครับฝังซับ เต็มพิกัดนั่นคือจุดกำเนิดที่ผม คือความที่ผมเป็นละเอียดอะละเอียดอยู่แล้วอะความที่เป็นที่หน้าตาหาเรื่องอะทั้งหลายทุกอย่างเนี่ยที่เป็นตัวผมเนี่ยแล้ว Rocket Sound เนี่ยตอบโจทย์จนแบบว่า ผมสัมผัสอะกับเขาอะกับช่างเขาเนี่ย ผมเป็นคนอะใครนะถามเงินเอารถมาปุ๊บเนี่ยแล้วไปผมไม่ใช่ครับ เช้าเนี่ย Rocket Sound เปิด9 โมง ช่างจะมา10 โมงผมรู้เวลาหมดใครตอบมากี่โมงผมรู้หมด ผมมาได้8:30แล้ว มาก่อนช่างอีกอยู่กับช่างจนเนี่ยใครที่มาเที่ยงคืนมาโอ้โหรู้หมดใครออกกี่โมงใครไปกินข้าวอยู่เป็นอาทิตย์จนผมมั่นใจแบบหลายๆอย่างนะเนี่ย รถคันต่อไปเนี่ยบอกให้เลยว่า มาทิ้งแล้วไม่เคยมาดูอีกเลย คันต่อไปคือเฟอร์รารี่คันละ23 ล้าน 430นั่นก็จัดเต็ม ถึงเวลาโทรมาเฮ้รถเสร็จแล้ว แล้วล่ะค่อยมาเอามาคันนี้อ่ะ <laughs> คือ มีแต่โทรไปตามคนอย่างเดียวว่าคือรถเสร็จแล้ว <laughs> ผมไม่ต้องมาตามเลย แต่ก่อนนี่แบบไปร้านไหนต้องตามนะตรงนี้ตรงนี้นะเอารถเรานะใครก็ต้องรัก แต่มาร้านนี้เหรอปล่อยเลยครับ อยากทำอะไรทำไปถึงเสร็จก็มาเรียกผมเองแล้วกันผมว่าลูกค้าต้องมาลองกันเองมากกว่านะผมว่าลูกค้าหลายคนอ่ะน่าสัมผัสได้ถึงผมอ่ะผมเห็นลูกค้าหลายคนมาก็ทิ้งรถนะไว้ใจขนาดไหนอะรถคันหนึ่งอ่ะโหหลายคันนะรถคันแพงนะไม่ใช่คันผมคนเดียวที่ติดกับรถแค่ที่ราคาแพงโอ้เยอะเยอะที่ผมอยู่นี่หลายที่ผ่านมานี่เบนซ์เบิร์นโอ้เข้ามานี่คันต่อคันนี่ผมว่ามันเยอะนะมูลค่าที่รถแก๊ส Sound ติดไปกับมูลค่ารถผมว่าน่าจะเป็นหมื่นๆล้านแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ยรถแก๊ส Sound เนี่ยนิยามเนี่ยสุดครับ
สำหรับเราคำว่ามาตรฐานคงน้อยไป ถ้าจะนำมาซึ่งความไว้ใจของลูกค้า Rocket Sound ทำได้มากกว่าคำว่า มาตรฐานทั่วไป
Holding on. Myself was never enough for me. Gotta be so strong.
นอกจากชอบฟังเพลงแล้วก็มีไฟเราไม่รู้สึกเปลืองเหรอเอารถมาแต่งเครื่องเสียงอ้าวเป็นผู้หญิงเนาะ
เออใช่ใช่ในความคิดของผู้หญิง
เออ
ถามว่ารู้สึกเปลืองไหม หนูก็ไม่รู้สึกเปลืองนะ เพราะว่าแฟนเป็นคนจ่าย
อ๋อโอเครู้เรื่อง
เคลียร์นะคะ
เคลียร์
จบค่ะ
แฟนพี่มีอีกสักสองคนไหม
มีตังค์แฟนจ่ายจบค่ะ
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
โอ้แปลกนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวนี้หลายคนจะบอกว่าเครื่องเสียงเนี่ยหรือแต่งรถเป็นเรื่องของผู้ชายแต่จริงๆแล้วว่าเป็นเรื่องของคนสองคน
ของทุกคนมากกว่าทั้งครอบครัว
ผู้ชายเป็นแฟนกันทางครอบครัวไปแล้วเนาะตอนนี้เครื่องเสียงเป็นเรื่องของคนทั้งครอบครัวจริงๆถามฝั่งนี้ก่อน
ใช่
ครับ
พอเขามีสไตล์ EDM มาให้เขาบอกเขาชอบตืดชอบไฟ
โจทย์โจทย์โจทย์
เอาถ้าฟังเพลงสไตล์นี้เราก็จะคุยกันก่อนว่าจะจัด
ชอบวิบวับ
system แบบไหนซึ่งทางเจ้าของรถก็ชอบแบรนด์ของ
อืม
Formula X เป็นตัวต้นๆอยู่แล้วในความคิดครับ
อืม ถ้าพูดถึงดังๆตืดๆมันๆต้อง Formula X
ต้องเป็น Formula X เท่านั้นครับที่เราเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับลูกค้า
อืม
ซึ่งลูกค้าก็เสนอมาด้วยใช่ไหมคะว่าเขาอยากได้
ทุกๆคันที่เข้ามา
Formula X หรือยัง
ส่วนมากแล้วทางร้านเราจะเป็นคนเสนอลูกค้าซึ่งลูกค้าก็รู้จักแบรนด์นี้
อืม อยู่แล้ว
ด้วยตัวเองอยู่แล้วด้วยครับครับ
อื ม
ก็คือแน่ๆเลยแหละว่าถ้าตัวลำโพงต้องเป็น Formula X นะถ้าจะเลือกแนวแบบมันๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับผม
อืม
แล้วถามหน่อยค่ะว่าพอเป็นแบบนี้แล้วด้วยความเป็นผู้หญิงเองเราคิดไหมว่าความมันแบบนั้นจะมาอยู่บนรถเรา
ไม่อะค่ะ ตอนแรกก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะมาอยู่บนรถได้ แต่มีรถคันแรก แล้วทีนี้แฟนก็เอามาทำที่ร้านพี่ชาติ
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พอฟังแล้วก็ชอบก็เลยเอาจุกมาทำด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เหตุผลก็คือ
เกิดการติดใจ
อื
ค่ะ
ครับ
ม
แฟนทำก่อนแล้วพอ
ครับ
แฟนมัดมือชก
คุณไอติมได้ยินไงฟังปุ๊บเฮ้ยมันดีกว่าเก่ามันเจ๋งกว่าเก่า
เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะสำหรับคุณผู้ชายที่อยากติดเครื่องเสียงภรรยาไม่อนุมัติกรุณาขโมยไปติดสักหนึ่งคัน
เออ
แล้วก็เอามาให้แฟนฟัง
จริงจริงเฮ้ยอันนี้เป็น
แล้วแฟนจะอนุญาตคันที่สองที่สามที่สี่ต่อไป
โอ้โอ้จริงจริงอันจริงจริง
มาถึงคันแรกกันก่อน
อืม
คันแรกพอเขามีโจทย์ว่าจะต้องฟังแฟนก็เป็นสนุกสนุกเหมือนกัน EDM เหมือนกัน
คันแรกรุ่นอะไรก่อน
ทางร้านจัดอะไรลงไปมั่ง
รถรุ่นอะไรก่อนรถรุ่นอะไรก่อน
อ๋อใน เป็นรถรุ่นนิสสัน 350Z ครับเป็นรถสปอร์ต
แล้วพี่ต้องดูเรื่องของ
350Z
เป็นรถสปอร์ต
อะคูสติกอะไรไหม
ทีนี้ในการออกแบบเราดีไซน์ให้มัน ค่อนข้างจะล้ำนำสมัยนะครับเป็นงานอลูมิเนียมผสมกับพวก step ไฟต่างๆซึ่งทางเจ้าของรถได้มีการออกแบบมาให้เราว่าต้องการงานไฟประมาณไหน
อืม
อ
อ๋อ
เราก็ออกืแบบทำตามที่ลูกค้าต้องการ
ม
ดูแล้วเหมือนลูกค้าเขามีความรู้
ใช่ใช่ใช่
อ
พอสมควรื
ครับคือ
ม
เนาะ
โดยหลักของร้านค้าเราแล้วเนี่ยเราจะเน้น เรื่องให้ลูกค้าสามารถตั้งโจทย์มาต้องการแบบไหนเราก็ทำตามนั้นครับ
อ
อ๋อลูกืค้า
สาม
ม
ต้องการอะไรเราเคลียร์ให้
ารถร่วมกันดีไซน์อะไรแบบนี้ครับผม
อ
ก็เลยืงาน
ม
sound concept ที่เราเห็นของรถ
ครับ
350Z คันนี้ก็เลยจะเป็นงานอลูมิเนียมที่เราเห็นแล้วก็ผสมกับอะคริลิกแล้วก็ไฟ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
LED
แต่ด้วยรถเป็นรถแนวสปอร์ต
ครับผม
เออมันมีอะคูสติกมียากเออยากไหม
ครับเป็นรถขนาดเล็ก ใช่ยากในการ
การจัด system ลำบากนะ
ยากในการปรับแต่งหรือจับอะไรยัดเข้าไปในรถขนาดเล็กเนี่ยมันก็จะยากพอ
มันดูอึดอัดไปหมดเลย
อึดอัดแน่น
อุ้ยหนูเห็น
เนาะ
ไปหมด
แบบมีไปซ่อนด้านหลังอะไรอย่างนี้เยอะด้วย
ครับ ครับมีลำโพงด้านหลังเป็น sub bass 10 นิ้วของ Formula X ครับ
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเจาะกันดีกว่าว่าคันนี้พี่เขาใส่อะไรลงไปบ้างเริ่มจาก
อืมอืมอืม อ่ะ
front เลยดีกว่า
คันนี้เริ่มจาก front ก็ไม่ได้เพิ่มเติมจากตัวเดิมนะครับใช้เป็น front เดิมแล้วก็ผ่านตัว
อืม
อืม
แปลงสัญญาณมาเข้ากับ pre ของ Formula X รุ่นตอง 8 แล้วก็ไปเปิดสัญญาณผ่านเข้ากับ
ค่ะ
Power Amp อีก 2 ตัวของ Formula X เป็นรุ่น 2002D กับ 4180 ขับเสียงกลางส่วน
อืม
2002D เนี่ยขับ sub bass 10W3 ของ Formula X
อ
อื
ในระบบมีเท่านี้ครับ
ืม
มอืม
เป็นระบบ bi-amp เล็กๆธรรมดาในรถขนาดเล็กครับผม
แล้ว Subwoofer นี่กี่ดอกนะหนูเห็น
10 นิ้ว 1 คู่ครับ
หนึ่งคู่ด้านหลังเลยเอาไปวางไว้ตรง
ครับ
คนนั่ง
ที่ครับผม
เออเขาเรียกอะไรนะรถสปอร์ตด้านหลังเป็นห้องสับใช่ไหม
เป็นห้องสัมภาระข้าง ครับ
อ๋อ
อยู่ในห้องสัมภาระเลยเหรอคะ
ใช่ครับอยู่ในห้องสัมภาระ
ซ่อนไว้หรือว่าเห็นหน้าดอกเอ่ย
เก็บ เป็นงานโชว์หน้าดอกครับ
อืมแล้วหน้าดอกหันไปทางไหนอ่ะ
ครับ หน้าดอกหันเข้าด้านหลังของคนขับครับ
อ๋อ
คือด้วยสภาพรถแบบนี้ถ้าเกิดหันไปทางท้ายรถมันจะมีปัญหาเรื่องการปิดเปิดท้ายรถจะไม่มีเสียงเบส
อ๋อ
ครับ จะมีปัญหาเรื่องการปิดเปิดท้าย
มีเรื่องของเทคนิคการติดตั้งด้วย
จด จดยากไหมเอ่ย
ใช่ครับ
ถือว่ายากไหม
ก็ไม่ได้ยากมากครับ
อืมแต่ถ้าติดเยอะกว่านี้จะยากแล้วเนาะ
มีข้อจำกัด อืม
ในรถขนาดนี้ก็ชุดนี้ถือว่าที่สุดแล้วครับ
คือแน่นแล้ว
นี่ถือว่าใหญ่แล้วแน่นแล้ว
ถือว่าแน่นในรถแล้วครับ
คือถ้าจะเอาอีกทีนึงก็คือต้องติดตรงกระจกหรืออะไรเงี้ย
คือ ไม่
ครับ
แล้ว
ไม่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 
ต้องหาที่จอตัดกันมันจะสูญเสียรถมากครับ
ถ้าจะเอาอีกทีก็คือเอาเมียไปนั่งข้างนอก
เออจริง
เหลือที่นั่งให้เมียนะ
เอาเบาะออกแล้วก็ถอดนะเออ
ใช่ก็มีแค่ตัวเองกับเครื่องเสียงยอมไหมคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้ไม่ยอมพี่อยากไหมคะ
ต้อง
เงียบเลยเงียบเลยไม่เอาเล่นโทรศัพท์แล้วไม่เอา
เปล่าเปล่าเปล่า ถามหน่อยว่าพอแฟนเอาไปทำแบบเนี้ยพอครั้งแรกเราต้องเคยได้ยินตอนที่เขายังไม่เปลี่ยนเครื่องเสียงอยู่แล้วเนาะ
อ่ะเดิม
แล้วพอเอาไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นงาน sound สวยๆออกมาครบแบบนี้แล้วพอได้ฟังเพลงครั้งแรกรู้สึกถึงความแตกต่างไหมในมุมของผู้หญิง
ค่ะแตกต่างเยอะเลยค่ะ
แตกต่างประมาณไหนมันประมาณไหนมันยังไง
ละเอียด
มันเหมือนเราอยู่ตกอยู่ในภวังค์ของเพลงตรงนั้นเลย
นั่นเลยครับ
โอ้
อา
<laughs>
อารมณ์แบบว่าแฟนขับรถ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เธอเป็นคุณไอติมนะเดี๋ยวฉันเป็นแฟน
แค่
ห้าสี่สามใส่แผ่นตึงตึงฉันขับรถ
ตั้งกดมือถืออยู่
อืม
ต้องเล่นตามด้วยนะ
เออมึงต้องเล่นตามด้วยเพลงมาแล้ว
เอาเพลงมาแล้วนะ
เออ
อ๋อวางมือถือ
เออ
อุ้ยมัน เอาอีกเอาอีกเอาอีก เฮ้ยติ๊มบอกว่าไม่ใช่ฉันนะเฮ้ยแก
อารมณ์นี้เลยปะ
ถ้าทางจะกระเด้งไม่ได้
อารมณ์นั้นเลยค่ะ
แต่เต้นดีกว่านี้ปะ
ดีกว่าเยอะทำไมเพราะว่าดีกว่าเยอะ
ถึงว่า
เนื้อที่
แฟนก็เลยยอมให้เอาจุกไปติดอีกคันเพราะว่าแฟนเต้นอย่างนี้นี่เอง
โอ้ เต้นสุดฤทธิ์สุดเดชอะ
แล้วพอมาเป็นจุกค่ะตัวเองเห็นเหมือนงานมันจะเยอะขึ้นไปอีกเนาะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เพราะว่าแบบแป้งเห็นเรื่องของ
เนื้อที่
เออไม่พอข้างประตูโดนทำหมดเลยอะ
ครับ
เพิ่มสเกลอันนี้เพิ่มเองหรือแฟนอยากเพิ่ม
อ๋อ
งาน sound เยอะๆขนาดนั้นอะ
หนูจะบอกว่าแน่นนะ
เออ
ให้แฟน
ให้แฟนดูแลไปเลย
ใช่ค่ะ
จำกัดงบประมาณไหมก็ไม่จำกัดก็เงินเขาเนาะ
ไม่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
<laughs> เรามีหน้าที่บอกว่าสวยก็ไม่สวย
บอกแค่ว่าเอาตื๊ดๆนะเอาเพลงดังๆเอาชอบ
เอาอะไรไม่เอาอะไรอย่างงี้
อืม
ดังๆชอบเป็นแสงสีสวยๆไปโชว์ค่ะ
เออเราได้ไปโชว์เพื่อนบ้างไหม
หนูว่าต้องมีอารมณ์แบบเปิดบิวกันก่อนไปผับแหละ
อืม ฮะ
เชื่อเถอะแต่อารมณ์ว่าขับไปก่อนไปผับแกก็เปิดบิวกันไปก่อนอย่างงี้แกมันก็ต้องได้
อื ม
feel อารมณ์นั้น
อย่ามาพามารู้จักกับน้องอบเลยนะ จะต้องพากันขึ้นดาวไม่กลับบ้านกลับช่อง
แต่โอบทุกวันนี้ยังเปิดผ่านโทรศัพท์แล้วเสียบกับ <laughs> เป็นตื้นใน YouTube อยู่ <laughs> น่าสงสาร
มา
ฟัง
ชีวิต
ทางจุกดีกว่าเออไปกับหูประมันอยู่คนเดียว
จากหูฟังอย่างเดียว
แต่ขอโทษนะคะฟัง EDM น้องสาวหนูฟัง
ครับ
EDM เปิดเพลงดังมากแล้วก็ EDM ตื้อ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 ขับมินิ
แก
ขับ30 ตื้ออู้จะเบใจเย็นมาก 30แต่เปิดเพลง EDM นะจ๊ะมันมากช่างไม่เหมาะกับเพลงเลย
ใจเย็น นั่นเป็นคนใจเย็น นี่ขับรถเร็วไหมเนี่ยถามก่อน
เร็วไหม
ขับรถไม่เป็นค่ะ
ฮะ
ชัดเจนทำไมต้องมีคนขับ
มีคนขับ
อันนี้ชัดเจนละตอนแรกเข้าใจว่าเฮ้ยสองคัน
ไป
ฉันบอกเธอแล้วว่าไม่มีทางไปไหนต้องมีคนขับเป็นกุลสตรีหน้าตาดีต้องมีคนขับโอเคนะ
ไหนมีคนขับตลอดครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะราชรถ
ราชรถ
มาเกย
เกิดมาหน้าตาดีสิจะมีราชรถมาเกย
So if you with it, girl.